สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็วันที่ 12 มีนาคมปี 68 นะครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าๆนะครับเนาะ จะมาแนวทางฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ให้ FC ทางช่องเหมือนเดิม ส่วนคอตำลาวนะครับเนาะ วันนี้วันพุธนะครับเนาะ น่าจะมีตำลาว ส่วนคอตำลาวผมลงไปแล้วนะครับเนาะ ลงไปแล้วตั้งแต่วันจันทร์นะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 10 นะครับ จะไม่ลงซ้ำนะครับเนาะ วันจันทร์ไม่มีลาวพัฒนานะครับเนาะ แต่บ่าวสารคามไม่ได้เช็คข่าวนะครับเนาะ ลงตามปกติเลย นึกว่าไม่มีวันอะไร ลงตามปกติเลย บ่าวสารคามจะไม่ลงซ้ำนะครับ ถ้าใครฟังอยู่ก็เข้าไปค้นดูได้นะครับเนาะ ถ้าใครยังไม่เห็นคลิป กดตรงรูปคนซ้ายมือนะครับเนาะ ก็ไปเลื่อนดูคลิปเก่าๆนะครับ เมื่อวันจันทร์ครับเนาะ ผมลงไปแล้ว ผมเขียนโพยวันที่ 10 นะครับ ก็แก้วันแก้โพยเอา ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ใครเป็นคอตำลาวนะครับเนาะ ใครสนใจแนวทางก็เข้าไปรับชมได้ ไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับเนาะ ไม่เป็นไร ก็คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอย ฮานอยมีทุกวันครับเนาะ ไม่หยุดนะครับฮานอย ลาวไม่หยุดด้วยเนาะ บ่าวสามบางทีก็ลืมเช็คข่าว วันโน่นวันนี้ของเขา แต่เวลาตรุษจีนจริงๆไม่หยุดนะ ตรุษจีนผมนึกว่าจะหยุด ไม่หยุดนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิป ฮานอยเขาหยุด ผมนึกว่าลาวหยุดด้วย ผมก็ไม่ลงนะครับเนาะ FC ทักมามีแอดมีก็ไม่ค่อยนั่นนะครับเนาะ ข่าวไม่ค่อยนิ่งนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆนะครับเนาะ บ้านเราเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสๆ ลมพัดเย็นๆเหมือนเดิมนะครับ พาน้ำมนต์มาไหว้เสด็จพ่อ ร.5 นะครับเนาะ ที่ป้อมพระจุล เสร็จก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วก็ก่อนกลับบ้านก็แวะนั่งกินขนมนมเนย ที่ริมเจ้าพระยาเหมือนเดิมครับเนาะ ริมทะเลเหมือนเดิมนะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ บรรยากาศดีมากครับเนาะ ช่วงเย็นๆ ถ้าใครอยู่แถวนี้แนะนำนะครับเนาะ มาได้เลย บ่าวสามขับรถมาไม่ถึง 20 นาทีเนาะ แป๊บเดียวนะครับเนาะ ออกถนนใหญ่เหยียบแป๊บเดียว มีร้านอาหารบริการด้วยนะครับเนาะ ถ้าใครมาพาครอบครัวมาสังสรรค์ มีบางฉากครับมาถ่ายทำที่ละครมาถ่ายทำด้วยนะครับเนาะ บางฉาก บางทีก็เจอเขาถ่ายละครก็มีนะครับเนาะ แล้วแต่จังหวะนะครับเนาะแล้วแต่จังหวะ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับในแนวทางคุณในตัวเหมือนเดิมเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะแนวทางเข้าไม่หลุดไม่ถูกไม่ผิดนะครับเนาะ เข้ากันไปเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเมื่อวาน รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่าง90 3ตัวบนก็298 9บน9ล่างครับเนาะ9เดินดีมาก ฮานอยจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับเนาะใครจับทางถูกก็ได้บนได้ล่างได้เลยนะครับเนาะใครจับทางถูก90กับ298นะครับ90กับ298เมื่อวานเราไม่มีเนาะหลัก9หลัก8ไม่มีสักตัวเลยห่างไกลความเจริญนะครับ รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่าง57 3ตัวบนก็235นี่ก็5บน5ล่างอีกแล้วครับเนาะ ตีพูดง่าย53 57ทำนองบ้านเรา53 57เราทำก็ได้ประเด้งหนึ่งนะครับเนาะ53เป็นตัวกลับนะครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลยใครตามดีใจด้วยนะครับเนาะ วันเราเด่น2เด่น5นะครับเมื่อวาน มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ รอบทุ่มหนึ่ง2ตัวล่าง35 3ตัวบนก็269นะครับเนาะเลขไหลครับเนาะ35ตรงๆเลย เราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะได้ไปอีกเด้งหนึ่ง เมื่อวานโชคดีครับเนาะเมื่อวาน ได้ไป2เด้งตัวเน้นเลยครับเนาะใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะพอได้ค่าน้ำพริกปลาทูค่ากะปิน้ำปลานะครับเนาะใครตาม ใครไม่ตามก็ชมประฟบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ แก้มือเมื่อวัน จันทร์ครับเนาะวันจันทร์เราพลาดไป เราวืดไปครับเนาะเราคืนเมื่อวาน ก็วันนี้ก็ แนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะใครสะดวกจดก็จดไว้สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ รอแคปเหมือนเดิม ลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบนะครับเนาะพยายามฟังให้จบ ก็วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปอย่างที่บอกนะครับวันนี้เด่น7เด่น1นะครับ เด่น7เด่น1ก็ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะฮานอยลงให้ทุกวันนะครับเนาะถ้าวันไหนไม่ได้ลงก็จะเป็น ไม่ได้อัดคลิปให้จะเป็นในช่องชุมชนนะครับฮานอย ไม่ว่าฮานอยหรือลาวนะครับเนาะลงช่องชุมชนให้ เด่น7เด่น1จับคู่1013นะครับ1430 40 70 71 74ทวนอีกครั้งนะครับฮานอยวันนี้ เด่น7เด่น1 จับคู่ 10 13 14 30 40 70 71 74 นะครับ 8 คู่ก็เน้นไปที่ 70 71 10 นะครับ 70 71 10 เน้นให้ 3 คู่นี้นะครับ ชอบที่สุดในวันนี้ ชอบทุกคู่นะครับเนาะแต่ว่าชอบที่สุดคือ 3 คู่นี้ที่ว่าไปนะครับ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 470 471 410 430 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 470 471 410 นะครับ เน้นให้ 3 ชุดนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับเนาะ ทั้งชุด 2 ตัวแล้วก็ชุด 3 ตัว ใครเป็นคอฮานอยก็ ถ้าชอบก็ลงทุนได้เลยนะครับเนาะลงทุนได้เลย ขึ้นเวทีได้เลย ฮานอยที่ให้ไปเป็นฮานอยรวมนะครับเผื่อมีคนใหม่เข้ามาไม่รู้นะครับเนาะ ฮานอยรวม ตั้งแต่5 โมงเย็นถึง1 ทุ่มนะครับ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลยนะครับเนาะ จริงๆฮานอยก็มาเริ่มมาจาก4 โมงนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดแต่จริงฮานอยมีเยอะนะเนาะเยอะมากโน่นนี่นั่น เป็นทางการน่าจะมาจาก4 โมงเย็นนะครับเนาะถึง1 ทุ่มถ้าเป็นทางการนะครับเนาะทุกคนรู้ๆกัน ถ้าไปออก4 ทุ่มก็ถ้าไปออกรอบ4 โมงก็ถือว่าไม่มีโชคนะครับ ไม่มีโชคไม่มีดวงไป ใครจะไปลุ้นตั้งแต่รอบ4 โมงมาก็แล้วแต่นะครับเนาะเอาที่สะดวก ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนงบน้อยนะครับเนาะก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะ70 71 10เผื่อฟลุกเข้าเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะคนเราต้องมีลูกฟลุกมั่ง ใครจะไปวืดไปทุกวันนะครับเนาะ ต้องมีของเรามั่ง วันไหนผิดก็ผิดไปวันไหนฟลุกมาก็เจอเต็มๆเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะ วันนี้ก็3คู่นี้นะครับเหมือนเดิม70 71 10นะครับ ชอบก็จัดไปนะครับเนาะ3คู่นี้แต่ถ้าชอบที่บอกทำนี้ให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะเลือกคู่อื่นได้เลย ถ้าไม่ชอบ3คู่นี้ หรือไม่มีตัวชอบสักคู่เลยก็ข้ามไปก่อนนะครับเนาะ ใจเย็นๆนะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนรอวันพรุ่งนี้ครับเนาะรอวันพรุ่งนี้ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ